สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาแคะหน่อบอนสีศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา แคะหน่อของเขานะครับ นี่นะครับผม หน่อเทพนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมแล้วก็ คว่ำหน้าน้องลงแบบนี้นะครับ ถางเริ่มเล็กแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นกระถาง6นิ้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นกระถาง8นิ้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราก็จะทำการแคะหน่อของน้องเขานะครับ ก็ถือโอกาสเปลี่ยนดินไปด้วยเลยนะครับผม ครับ โอ้ลืมเอาป้ายออกนะครับผม ครับผม ดินแน่นมากเลยนะครับผมตั้งแต่ เปลี่ยนกระถางครั้งโน้นยังไม่ได้เปลี่ยนอีกเลยนะครับผม เอาลงไปในน้ำนะครับผมไม่ต้องเสียดายดินนะครับดินเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ในน้ำเขย่าเขย่าหน่อยนะครับผมน้องแน่นมากๆเลยนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วนะครับจนน้อง แตกหน่อออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะช้ำนะครับผมนี่ใบใหม่ของน้องเขานะครับ ดูหัวกันครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมก็จะทำการแยกหน่อตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ติดเขี้ยวไปด้วยนะครับผมนี่นะครับก็จะมีเขี้ยวด้วยนะครับ ระวังรากน้องเขาขาดนะครับผม ถ้ายังไงนะครับผมก็จะเอาเขี้ยวตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ล้างมีดให้สะอาดนะครับผมจะให้มีด อันเก่านะครับติดยางบอนสีต้นที่เราผ่า ต้นที่แล้วนะครับผม ครับเรามา แงะหัวกันเลยนะครับ ค่อยทำนะครับ นี่นะครับผมได้แล้วนะครับ เขาก็จะมีรากติดมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีเขี้ยวติดด้วยนะครับ จะติดรากนี้นะครับผมรากยาว ก็มีรากนี้นะครับ การที่เราได้หน่อนะครับผมทำให้สายพันธุ์มันไม่กลายพันธุ์นะครับผมหรือว่ามันไม่แผงนั่นเองนะครับผม การที่เราได้ หน่อบอนสีนะครับ ถ้าเราไปผ่ามันก็จะแผงไปอีกหน้านึงนะครับผมเป็นหน้าสีชมพูหน้าหวานหน้าเหลืองหน้าเขียวนะครับผม ก็ถือว่า วิธี แยกหน่อนะครับผมเป็นวิธีที่ทำให้สายพันธุ์มันไม่กลายพันธุ์นะครับ ก็คือสีบอนหรือว่าสีใบโทนสีของเขานะครับผม เป็น คล้ายๆสีแม่ของเขานั่นเองนะครับผม ครับผมต้องค่อยๆเอารากออกนะครับผมรากน้องเขาเยอะมากนะครับ นี่นะครับผม ครับพยายามอย่าให้ขาดนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราจัดกระถางลงให้น้องเขาเลยนะครับ ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหากระถางใส่ให้ก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ได้กระถางแล้วนะครับก็ใส่ดินให้น้องเขานะครับ นี่นะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานำปูนแดงนะครับผม นี่นะครับ ครับผมให้เรานำปูนแดงนะครับผมทาที่ น้องมีแผลนะครับทาตรงที่มีแผลของน้องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ เตรียมกระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะใส่น้องลงไปนะครับผมวางน้องลงไปนะครับ นี่นะครับ นำดินลงไปเลยครับ นี่นะครับผม นี่นะครับแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกดดินให้แน่นมากนะครับผม เพื่อให้รากน้องเขาเดินดีนะครับ โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็รดน้ำนะครับผม ดินก็เป็นดินใบก้ามปู3ส่วนนะครับผมแล้วก็ดิน1ส่วนนะครับก็ใบมะขาม1ส่วนนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นการแยกหน่อบอนสีนะครับผมเป็นศิลาหุ้มทองเทพนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับท้ายคลิปผมก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพามาดูบอนสีที่ผมจะแบ่งในวันนี้นะครับ บอนสีที่ผมจะแบ่งในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นบอนสีที่ คนตามหามากที่สุดเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับสวนใหญ่ๆก็เริ่มจะขาดแล้วนะครับผม สวนใหญ่ๆก็เริ่มจะขาดตลาดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมนี่นะครับผมใครสนใจนะครับผมก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับผมวันนี้ผมมีแบ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผมด่างฮับฮาร์แบบนี้เลยนะครับผมเป็นเกาะเกร็ดเจน2นะครับผม นะครับ สวยงามมากครับผมด่างฮาร์ปมาเลยนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากครับ ก็ หมดแล้วนะครับผมก็มีต้นเดียวนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ผมก็จะมาแบ่งอีกในวันหน้านะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าผมก็จะได้อัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ชมนะครับผมแล้วก็แบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ